มีใครเคยสงสัยไหมว่าการ์ดแดงเอาไปทำอะไรบ้างในเกม Rust การ์ดแดงเนี่ยเป็นการ์ดที่อยู่ tier สูงที่สุดในเกม Rust เลยฮะลำดับแรกเลยเนี่ยก็ใช้ในการรูด military tunnel ครับซึ่งถ้าคุณไม่เก๋าพอก็อย่าเข้าไปเลยนะเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันมี bot เยอะมากและการที่เราจะเอาการ์ดแดงไปรูดเนี่ยผมบอกเลยว่า bot แม่งก็เยอะสุดๆเลยตรงนั้นที่ต่อไปก็คือบ้านเกิดเมืองนอนผมเองฮะเป็น Launch Site เนี่ย launch site มันจะมีรถถังขับไปขับมาก็ต้องระวังกันด้วยถ้าใครจะมารูดการ์ดแดงเนี่ยวิธีเปิดก็มันจะมีตามสายไฟนะพยายามลองดูว่ามาตรงไหนใส่ฟิวส์การ์ดเขียวเสร็จแล้วก็มาใส่การ์ดแดงนี่ฟิวส์ก็จะใส่ตรงนี้เลยที่การ์ดเขียวพอใส่ปุ๊บก็กดสวิตช์เลย พอกดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสว่างหมดแล้วก็เอาการ์ดแดงที่เราได้มาเนี่ยไปรูดเลยแต่ว่าอย่าลืมใส่ชุดกันรังสีมาด้วยนะถ้าใส่ชุดไข่มาเนี่ยบอกเลยว่าติดรังสีตายแน่นอนนะคือเดินไปไม่ถึงชั้นบนหรอกแค่ชั้นล่างก็ตายแล้วแค่สู้กับรังสีนะยังไม่ทันสู้กับ
นี่
bot เลยพอเข้าไปปุ๊บแม่งเจอ bot อีกผมบอกเลยอีกที่หนึ่งก็คือ
ตาย
oil rig ฮะใช้ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยอ้าวแล้วพี่สีหมอกทำอะไรมาเนี่ยหุยพี่สีหมอกไปเคลียร์
อ้าว
bot ครับผมได้ AK มาด้วยหุยพี่สีหมอกแม่งของจริงจัดอะข้อเสียเวลาเราอยู่กลางน้ำเนี่ยถ้าเกิดเราตายครับจะเติมลำบากมากๆและคุณก็ต้องเตรียมตัวด้วยนะครับถ้าคุณรูดการ์ดแดงแล้วคุณมาเปิดกล่องล็อกเคสนะครับสิ่งที่จะตามมานั้นก็คือกองทัพตุรกีนะครับผมบอกเลยว่าหลายคนพลาดเพราะว่าพอไปรูดปุ๊บเนี่ยไม่มีการตั้งรับที่ดีบอกเลยว่า bot แม่งโคตรดุนะฮะซึ่งการที่เอ้ยไอ้สีหมอกเฮ้ยแม่งฆ่าหมากูไอ้เชี่ยเอ้ยมึงตายซะ